ครับสวัสดีครับท่านครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับท่านครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมมายืนอยู่ที่บ้านบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับซึ่งลานนี้ก็เป็นหน้าวัดพอดีนะครับและตอนนี้นะครับทาง พี่น้องชาวบ้านบัวนะครับเกษตรกรบ้านบัวกำลังตั้งแถวนะครับเตรียมต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะฮะท่านชูชาติ กีฬาแปงนะฮะซึ่งท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี โครงการคู่บุญข้าวนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าก็ Rice Buddy นะครับเพื่อเชื่อมโยงระหว่างผู้บริโภคกับเกษตรกรชาวนาและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากสถานีโทรทัศน์ทีวีช่องสามนะครับมาถ่ายทอดสดด้วยนะครับวันนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับได้จัดทำโครงการคู่บุญข้าว หรือ Rice Buddy นะครับทั้งนี้ก็เพื่อเชื่อมโยงระหว่างผู้บริโภคกับเกษตรกรชาวนานะครับร่วมกับสถานีโทรทัศน์ทีวีสีช่องสามบริษัทไปรษณีย์ไทยและสหกรณ์การเกษตรเพื่อการ การตลาดนะครับหรือธกสของเรานี่เองนะครับ ทั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือเชื่อมโยงการตลาดข้าวหอมมะลิอินทรีย์ให้กับเกษตรกร ซึ่งจะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้บริโภคให้กว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญทีเดียวนะครับที่พวกเรานะฮะชาวพะเยาจะต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ทีเดียวว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่สำคัญและยิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะบ้านบัวแห่งนี้นะครับเป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ดีเด่นระดับประเทศถ้วยรางวัลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทีเดียวนะครับโด่งดังไปทั่วประเทศทีเดียวนะครับและตอนนี้นะครับ work work สุดๆแล้ว hot hot สุดๆแล้วก็คือข้าวอินทรีย์ของบ้านบัวนะครับซึ่งบ้านบัวเป็นหมู่บ้าน ข้าวอินทรีย์ของจังหวัดพะเยาด้วยนะครับวันนี้จึงมีกิจกรรมที่สำคัญและก็น่าสนใจทีเดียวนะครับผมว่า ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับขออาสาพาท่านไปชมบรรยากาศของพิธี โครงการคู่บุญข้าว Rice Buddy ในวันนี้นะครับเชิญตามผมมาเลยครับ ครับงานวันนี้นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับได้จัดทำโครงการคู่บุญข้าวนะครับ หรือ Rice Buddy นะครับเพื่อเชื่อมโยงระหว่างผู้บริโภคกับเกษตรกรชาวนา ทั้งนี้นะครับได้ร่วมกับทางสถานีโทรทัศน์สีช่องสาม บริษัทไปรษณีย์ไทย และสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสจำกัดหรือว่าสกตนะครับ ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือด้านการตลาด ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ให้กับเกษตรกร ซึ่งจะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดไปสู่ผู้บริโภคให้กว้างขวางยิ่งขึ้น โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้คัดเลือก ให้สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.จังหวัดพะเยาจำกัดนะครับ ร่วมกับทางสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดิน บ้านดอกบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับเป็นผู้รวบรวมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของเกษตรกร จำหน่ายให้กับผู้บริโภคทั่วประเทศเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผู้บริโภค ให้รู้จักกับข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของจังหวัดพะเยา ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรของจังหวัดพะเยานะครับ จึงได้จัดงานโครงการคู่บุญข้าว Rice Buddy นะครับพร้อมทั้งนี้นะครับได้ยัง ยังมีการถ่ายทอดสดออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีช่องสามนะครับเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ที่วัด ดอกบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุนอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับ งานวันนี้นะครับเราได้ชมขบวนแห่ ซึ่ง เป็นขบวนแห่แบบพื้นเมืองล้านนาของเรานะครับขบวนแห่ก็ได้เริ่มต้นแห่กันมา เข้ามาถึงบริเวณหน้าวัดนะครับ ดังนั้นนะครับก็มีพิธีการร่วมถวาย และตานเข้าใหม่นะครับดำเนินการตามพิธีสงฆ์ นะครับซึ่งพิธีสงฆ์ได้รับ อาราธนา นิมนต์นะครับเจ้าอาวาสวัด ดอกบัวนะครับเป็นประธานในการดำเนินการในพิธีสงฆ์ครั้งนี้นะครับณที่โบสถ์ วิหารของวัดดอกบัวนะครับซึ่งมีเป็นวัดที่สวยงามมากทีเดียวนะครับ ในขั้นตอนการพิธีเปิดนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นะครับพ่อเมืองของของเรานะครับได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับในพิธีเปิดวันนี้ก็ ประทับใจทีเดียวนะครับ ผู้กล่าวรายงานโดยนายบานบุญกำนะครับผู้ใหญ่บ้านดอกบัว ก็ได้กล่าวรายงาน ต่อท่านประธานนะครับในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับที่น่าประทับใจก็คือเป็นการกล่าวรายงานที่เป็นกลอนนะครับสละสลวยฟังแล้ว ประทับใจทีเดียวนะครับ
ทั้งข้าวนึ่งข้าวก่ำงามวิจิตร เนรมิตลืมเมียและลืมผัว ทั่วภูผา ข้าวเกษตรอินทรีย์ที่ล้านนา เชิญผู้ว่าเปิดงานบ้านของเรา
และก็ที่น่าตื่นตาตื่นใจและประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านประธานของเรานะครับท่านชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับท่านได้กล่าวเปิดงานก็เป็นคำกลอนสละสลวยฟังเพราะหูทีเดียวนะครับ
ของดีจากสวรรค์ ของกำนันราชันให้จากไหล่เขา ตำบลตุ่นหมู่บ้านบัว รั้วพะเยา เลือกสรรเอาข้าวชุ่มเย็นเป็นวิธี ขอขอบคุณเพื่อนพ้อง พี่น้องมาก ด้วยหลายหลากมากพันข้าวเจ้าวิถี เมืองพะเยาเราดินดำน้ำชุ่มดี ล้วนเพราะมี ที่สมบูรณ์พูนพอเพียง ข้าวพันธุ์ดี อินทรีย์ที่กล่าวไว้ น่าชื่นใจ ล้วนไม่มี ที่จะเถียง เชิญพี่น้องชาวบ้านบัว ร่วมลำเลียง ให้เป็นเสียงกึกก้องไป ทั่วดินแดน ขอขอบคุณธกส.ผู้ก่อร่าง ปูแนวทางด้วยช่องสาม งามเหลือแสน ไปรษณีย์สกต.ร่วมวางแผน เป็นปึกแผ่นให้พะเยา ก้าวด้วยกัน ทั้งชาวบ้านราชการ ทุกด้านครบ มาบรรจบ เคียงคู่สู่ความฝัน ยอดเกษตรอินทรีย์ที่ครบครัน ข้าวคู่ขวัญ ราชันให้ไปสากล อีกพี่น้องประชาชนคนรากหญ้า ท่านที่มาร่วมงานหว่านหวังผล ผู้ว่าก็ ขอเปิดงาน บันดาลดล ประชาชน ปรบมือกันสร้างสรรค์งานณบัดนี้ครับ
ครับผม ในโอกาสนี้นะครับผมจะได้ขอเชิญท่าน
ครับวันนี้นะครับพิธีเปิดนะฮะก็เป็นพิธีเปิดที่ที่ ยิ่งใหญ่นะครับก็มีผู้บริหารทางสถานีโทรทัศน์ทีวีสีช่องสามนะครับทางผู้บริหารของธกสนะครับแล้วก็ทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหัวหน้าส่วนราชการนะครับก็ได้ ร่วมพิธีเปิด เป็นทางการนะครับเป็นพิธีเปิด ตัวโครงการ คู่ขวัญข้าวคู่ขวัญข้าวนะครับ Rice Buddy ของจังหวัดพะเยานะครับแต่หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการแสดง ต่างๆนะครับเป็นการแสดงชุดพิธีอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่เปรียบเสมือนสายน้ำ ต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงการดำรงชีวิตของชาวบ้านนะครับและเป็นแหล่งต้นน้ำที่ทำให้เกษตรกร การเกษตรปลอดภัยปลอดสารพิษนะครับและนอกจากจะปลอดภัยแล้วก็ยังยั่งยืนด้วยนะครับโดยมีวิธีการแสดงนะครับของน้องๆเยาวชน ของบ้านบัวนะครับ ได้แสดงเป็นขวัญตาให้กับท่านผู้ชมในงานนี้นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้นะครับมี ทีมงานของสถานีโทรทัศน์ทีวีสีช่องสามนะครับร่วมเก็บภาพอันสวยๆและน่าประทับใจเหล่านี้นะครับเผยแพร่ออกสู่สาธารณชนนะครับทางทีวีสีช่องสามอีกด้วยนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวนะครับข้าว Rice Buddy นะครับหรือคู่บุญข้าวนะครับ
และวันนี้นะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานวันนี้มากมายนะครับ
โดยความร่วมมือของธกส
ตอนนี้ด้านล่างผมเห็นแล้วนะครับก็คือท่าน
นะครับสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาด นะครับแล้วก็ทีวีช่องสาม
นายกอบจจังหวัดพะเยานะครับท่านวรวิทย์
พร้อมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับที่
บุรณสิรินะครับก็เดินทางมาถึงแล้ว
จะได้นำ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะครับจากผู้ผลิต
นะครับรวมไปถึง ท่านผู้อำนวยการ
ไปถึงมือผู้บริโภคโดยตรง
ธกส จังหวัดพะเยานะครับ
โดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพะเยานะครับ
นะครับโดยที่ให้ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสนะครับ
แล้วก็อีกหลายท่านนะครับ ทางไปรษณีย์นะครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
เป็นผู้รวบรวมข้าว จากพื้นที่
ด้านขวานะครับมาแล้วนะครับไปรษณีย์ก็มาแล้ว
โดยเฉพาะที่นี้นะครับเป็นข้าวของหมู่บ้าน ดอกบัวนะครับ
ช่องสามนะครับทีมใหญ่นะครับมีรถ
หมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ถ่ายทอดจากช่องสามอยู่ด้านหลังเวทีเลยครับ
นะครับ เพื่อให้
ค่ะ
ครับ
นำไปสู่
ค่ะสำหรับ
มือของพี่น้องผู้บริโภค
คุยเรื่องกำหนดการคร่าวๆสำหรับวันนี้ก่อนนะคะ
ที่สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต นะครับในราคา
ครับ
ประมาณสิบโมงค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตั้งขบวนกันตรง
กิโลละหกสิบสี่บาท นะครับกิโลละขออภัยครับกิโลละหกสิบบาท
ถนนด้านหน้านะคะ
รวมค่าขนส่งอีกยี่สิบสี่บาทรวมเป็นกิโลละแปดสิบสี่บาท
แล้วหลังจากที่ขบวนแห่ ทำพิธีทานข้าวใหม่
นะครับซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิ
เรียบร้อยแล้วตรงวิหารวัดด้านบนนะครับ
อินทรีย์แท้นะครับที่ ได้รับรองคุณภาพจาก
พอเสร็จสิ้นพิธีทานข้าวใหม่เรียบร้อยแล้วก็จะลงมาด้านล่าง
ออร์แกนิกไทยแลนด์ นะครับในวันนี้นะครับก็มี ทุกภาคส่วนได้มาช่วยกัน
เพื่อที่จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
นะครับให้งานนี้นะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
ซึ่งวันนี้ พิธีเปิดนะครับได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
นะครับเพื่อเป็นการเปิดตัวข้าว หอมมะลิอินทรีย์ นะครับของ
ท่านชูชาติกีฬาแปงเป็นประธานในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับ
พี่น้อง จังหวัดพะเยาของเราแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เพื่อจะให้พี่น้องผู้บริโภคเนี่ยครับได้มีความมั่นใจ
และเราก็จะได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการซึ่งเป็น
นะครับว่าข้าวหอมมะลิ
ตัวแทน
นะครับที่ไปจาก
นะครับของโครงการในวันนี้
บ้านตุน อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเนี่ยครับเป็นข้าวที่มีคุณภาพ
ได้ขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะ รับคำกล่าวรายงานจากท่านผู้ใหญ่บ้าน
นะครับเป็นข้าวที่ ปราศจาก
ผู้เป็นตัวอย่างที่ดีของหมู่บ้าน
สารเคมี
นะครับก็คือท่านผู้ใหญ่บ้าน
นะครับเพื่อจะให้ ผู้บริโภคเนี่ยนะครับได้มีสุขภาพที่ดี
บางขุนกำนั่นเองนะคะ
ครับ
นะครับแล้วทำให้ผู้ผลิตคือชาวนาเนี่ยนะครับ
ก็จะกล่าวรายงานหลังจากนั้น ประธานในพิธีก็จะกล่าวเปิด
ได้ขายข้าวในราคาที่ดีไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางครับ
โครงการ หลังจาก
วันนี้ก็เป็นการถ่ายทำนะครับเกี่ยวกับคู่บุญข้าวหรือ Rice Buddy ข้าวนะครับแล้วก็ โดยนำจากการของธกสและสกตแล้วก็ไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ช่องสามนะครับมาถ่ายทำวันนี้นะครับร่วมกับทางบ้านบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องข้าวอินทรีย์นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะครับ การทำข้าวอินทรีย์ตอนนี้เราทำอยู่พันไร่นะครับแล้วก็มีการทำสื่อต่างๆนะครับในวันนี้ก็ทางช่องสามแล้วก็ทางธกสสกตนะครับและไปรษณีย์ ร่วมกับทางในหมู่บ้านบ้านบัวหมู่ที่สี่ก็ได้จัดเวทีเปิดตัวเรื่องข้าวอินทรีย์ของบ้านบัวโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับมาเป็นประธานเปิดในวันนี้นะครับในพื้นที่ของบ้านบัวหมู่ที่สี่นะครับปลูกข้าวอินทรีย์อยู่ หนึ่งพัน ไร่นะครับก็จะมีข้าวหอมดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย กลุ่มข้าวอินทรีย์ของเรากลายพันธุ์เป็นสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินบ้านดอกบัวจำกัดนะครับก็ข้าวอินทรีย์ของเราเนี่ยเราจะ packing ส่งนะครับ packing อัดสุญญากาศนะครับหนึ่งกิโลแล้วก็สามกิโลห้ากิโลนะครับก็มีครึ่งกิโลอีกนะครับก็มีใส่กล่องแพ็คเป็นของขวัญได้เลยนะครับเพราะว่าข้าวของเราเนี่ยผ่านกรรมวิธีการตรวจนะครับ ซึ่งเป็นข้าวอินทรีย์ ได้มาตรฐานนะครับซึ่ง มีการอบรมแล้วก็มีการ ตรวจพื้นที่นะครับปีหนึ่งจะเราจะตรวจอยู่สี่รอบนะครับจนกระทั่งได้ไปรับรองของกรมการข้าวเป็นหมู่บ้านข้าวอินทรีย์นะครับ
สวัสดีค่ะจุ๋มปอยเด้งจากครอบครัวข่าวสามนะคะวันนี้นะคะโอ้โหอยากจะบอกเลยค่ะมาร่วมพิธีนะคะร่วมกิจกรรมโครงการข้าว Rice Buddy นะคะที่ครอบครัวข่าวสามและธกสได้จัดขึ้นนะคะจะบอกว่านะคะลองมาดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่โครงการข้าว Rice Buddy นี้เกิดขึ้นนะคะซึ่งช่องสามนะจัดขึ้นไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้นะคะได้รับคำตอบจากชาวนาทุกคนว่าทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ถูกเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดและเงินบางส่วนยังได้ต่อยอดไปทำบุญช่วยเด็กกำพร้าด้วยค่ะโอ้โหนี่ยิ่งกว่าหลายเท่าเลยนะคะบุญกุศลอย่างนี้นะคะเราคิดว่าโครงการดีๆอย่างนี้เราจะต่อยอดอย่างต่อเนื่องเพื่อจะทำให้ชาวนาทุกคนนะคะมีความสุขและมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ยินดีครับที่มาพะเยา อบอุ่น อบอุ่นครับ อากาศหนาวแต่อบอุ่น <laughs> เย่ เย่ม่วนแต่ม่วนวะ <laughs>